อรุณสวัสดิ์ครับ สอยอะโวคาโด้ครับ วันหยุดสอยอะโวคาโดอีกวันหนึ่งครับ นี่ครับต้นนี้เลยครับ นู่นครับคนสอยครับ ด้านบน สอยกับต้นครับ อะโวคาโดพันธุ์พื้นเมืองพันธุ์ดีครับ สุกม่วงครับพันธุ์นี้ครับ เนื้อดีครับ ต้นนี้ได้ประมาณสัก 200 กิโลได้ครับ เมื่อก่อนเราสอยไปประมาณ 100 วันนี้ก็ได้ประมาณ 2 เข่งครับ น่าจะอยู่ที่ 200 กิโลครับ นี่ครับอีกเข่งหนึ่งครับ เกือบเต็ม น่าจะเต็ม 2 เข่งครับ สุกก็จะออกม่วงๆครับนี่ครับ อันนี้ลูกแก่แล้วครับ แก่จัดนะครับ ม่วงๆเนื้อเหลืองมันมากครับ ต้นนี้ครับ ลูกไม่ใหญ่นะครับ ประมาณ 4-5 ลูกโลครับ กำลังพอทานเลยครับ นี่ครับสอยไปหมดแล้วครับ แก่จัดครับร่วงเยอะเลยครับ สุกจะออกม่วงผ่ามาในเนื้อเหลืองเม็ดนิดเดียวครับ วันนี้สอยอะโวคาโดครับออเดอร์ได้นะครับ ใครที่อยู่ในเขตเมืองเลย ไม่สะดวกส่งทาง บริษัทส่ง พัสดุอีกเช่นเคยครับ เขาไม่รับครับช่วงนี้ครับ ต้องขออภัยคนที่อยู่ไกลๆที่เคยสั่งด้วยครับ ส่งไม่ได้ <laughs> ขายเฉพาะในพื้นที่จังหวัดเลยครับ พื้นที่จังหวัดเลยอำเภอเมืองเลยนี่ยินดีส่งครับ นี่ครับที่มันสุกแล้วมันร่วง ดูไม่ทันไม่ค่อยได้อยู่ อันนี้สุกกระต้นครับร่วงเลยครับนี่ครับ แต่ว่าเนื้อดีครับไม่เสียครับ พันธุ์นี่ไม่รู้ชื่อพันธุ์ ปีที่แล้วนี่ติดไม่เยอะ ลูกใหญ่ปีนี้ติด เยอะมากประมาณ200 กิโลครับ ลูกเลยได้ขนาดนี้ครับ 4-5 ลูกครับ1 กิโลครับ ให้เห็นกว้างๆครับสอยครับเกือบหมดต้นแล้วครับ บริเวณทางเข้าบ้าน